ฤดูกาลนั้นเนี่ยโอ้โหมันทรงพลังแบบเฟอร์รารี่ที่ไม่เคยคิดเบรกแม้ว่าบรรดานักเตะกองหลังในพรีเมียร์ลีกทั้งหลายจะพยายามร้องเพลงพี่ปั๊บโปเตโต้ว่าไม่ให้เธอไปแต่ก็เอามันไม่ลงนะครับมันก็ยังงุดงุดงุดไปของมันจนได้ เกมเนี่ยมันก็มีจังหวะที่เขาไปมีเรื่องทำท่าว่าจะล่อกันกับยาคอบโซเลนเซนผู้เล่นของนอริชซิตี้แต่จู่ๆจากจังหวะฮึดฮัดจะฟัดกันไอ้ลูกโอเนียนครับทะลึ่งยื่นหน้าเข้าไปจุ๊บปากใส่โซเลนเซนแบบไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ย โคเปนเฮเกนเนี่ยก็เตรียมจะตั้งสมาธิว่าใครจะยิงโอเคเดี๋ยวจะดูว่าจะยิงแบบไหนอย่างไรไอ้การนาโชก็เลยอาศัยจังหวะนั้นแหละเอาปลายสตั๊ดไปจิ้มจึ๊กจึ๊กจึ๊กเข้าตรงบริเวณไอ้จุดยิงจุดโทษเนี่ยนะฮะไปขุดหลุมตรงนั้นเนี่ยให้บอลมันไม่สามารถตั้งแล้วเรียบได้
Main Stand Stories เรื่องราวกีฬาที่มากกว่าผลการแข่งขัน Talk to Tone by พีระณัฐ จำปาเงิน
สวัสดีครับยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Talk to Tone กับผมโทนคุงพีระณัฐ จำปาเงินนะครับใน EP นี้เนี่ยเรื่องราวที่จะมาเล่าขานกันเนี่ยเป็นเรื่องราวของเล่ห์เหลี่ยมลูกหนังในการแข่งขันฟุตบอล เขาบอกไม่ได้เล่ห์ก็ต้องเอาด้วยกลไม่ได้มนก็เอาด้วยคาถาถ้าเกิดคุณไม่เลี้ยงหมาก็อยากให้เลี้ยงแมวนะฮะอันนี้เนี่ยเป็นคำพังเพยนะครับที่มีมาตั้งแต่นมนานอันหลังแต่งเพิ่มนะครับอ่ะกลับเข้ามาที่เรื่องของลูกหนัง เรื่องของฟุตบอล ในการแข่งขันฟุตบอลเนี่ยนะฮะเราก็จะเห็นว่ามันจะมีแท็กติกต่างๆที่ถูกนำมาใช้นอกเหนือจากเรื่องระบบการเล่นแผนการเล่นที่โค้ชวางเอาไว้ให้แล้วเนี่ย มันก็จะมีลักษณะเฉพาะตัวนะฮะหรือปฏิภาณไหวพริบของนักฟุตบอลแต่ละคนในการที่จะจัดการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าในช็อตนั้นๆ play นั้นๆบางครั้งบางทีมันก็เป็นการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าชนิดที่หลายๆคนก็ถึงกับร้องอุทานว่าโอ้พระเจ้าจอร์จมันทอดยากหรือแบบนี้ก็ได้เหรอวะไม่นานมานี้เนี่ยมันก็จะมีช็อตที่ทั่วโลกตกตะลึงกับภาพของนักเตะใจเกเรคนหนึ่งนะฮะไอ้หมอนี่เนี่ยมันชื่อว่าลุคโอเนียนซึ่งเป็นกองหลังของซันเดอร์แลนด์ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในสนามเหย้าของซันเดอร์แลนด์ทีมแมวดำแมวอันนี้ไม่มีแมวดำมีแต่ แมวลายไม่มีแมวดำ ทีมแมวดำซันเดอร์แลนด์เล่นที่สเตเดียมออฟไลท์เมื่อวันที่ 18 กุมภาพันธ์ ปี 2023 ต้อนรับการมาเยือนของบริสตอลซิตี้ จังหวะวีรกรรมสุดแสบของลุคโอเนียนที่มันตีเนียนจนทั่วโลกตื่นตะลึงว่ามึงทำแบบนี้ได้ด้วยหรือแบบนี้ก็ได้เหรอวะแบบนี้ก็มีด้วยนะฮะเหตุการณ์นี้เนี่ยมันเกิดขึ้นในครึ่งหลังจังหวะที่บริสตอลซิตี้ครับได้บอลจะสวนกลับแล้วอเล็กซ์สกอตซึ่งเป็นนักเตะตัวเก่งของบริสตอลซิตี้ที่มีความเร็วจัดจ้าน กำลังจะกระชากลากพาบอลผ่านเข้าไปในแดนของซันเดอร์แลนด์ไอ้ลุคโอเนียนเนี่ย เห็นแล้วว่าตัวเองเอาอเล็กซ์สกอตไม่อยู่แน่เจอไอ้อเล็กซ์สกอตกระชากผ่านหน้าไปฉับพลันทันใดนั่นเองนะครับไอ้ลุคโอเนียนเนี่ยเมื่อมันไม่ทันอเล็กซ์สกอตในการวิ่งทางตรงแม่งกระโดดขึ้นไปขี่หลังอเล็กซ์สกอตเฉยจากนักฟุตบอลแม่งกลายร่างเหมือนเจ้ากรรมนายเวรอยู่ๆมึงก็กระโดดไปขี่หลังเขาชนิดที่อเล็กซ์สกอตก็งงคนดูในสนามก็งงเต็กเลยครับว่าเฮ้ยแบบนี้ก็ได้เหรอวะ แล้วไอ้อเล็กซ์สกอตเนี่ยโอ้โหก็โวยวายใหญ่แต่ลุคโอเนียนคุ้มฮะเพราะจังหวะนั้นเนี่ยมันตัดการขึ้นเกมของบริสตอลซิตี้ช่วยให้ทีมไม่เสียประตูในจังหวะนั้นแลกกับใบเหลืองไปถือว่าคุ้มซึ่งเกมนั้นเนี่ยจบด้วยการเสมอกันไป1-1แต่คลิปนี้เนี่ยมันกลายเป็นไวรัลเลยฮะ โอ้โหไอ้ลุคโอเนียนเนี่ยนอกจากมันจะกระโดดขึ้นขี่คออเล็กซ์สกอตแล้วเนี่ย มันยังทะลึ่งไปจุ๊บแก้มอเล็กซ์สกอตด้วย
君の虜になってしまえばきっと。
ทำให้สื่อทั่วโลกแฟนบอลที่ได้เห็นพฤติกรรมต่างรู้สึกตกใจและขำขันกับสิ่งที่เกิดขึ้นในเกมนัดดังกล่าวแต่เชื่อเลยว่าอเล็กซ์สกอตและนักเตะบริสตอลซิตี้บอกกูไม่ขำด้วยนะครับกรรมการบอกกูก็ไม่ขำด้วยเหมือนกันจัดใบเหลืองให้เป็นของสมน้ำหน้าคุณแม่งไปนะฮะก็ถือว่าเป็นโทษสถานเบา วันเวลาผ่านไปไม่นานไอ้ลุคโอเนียนเนี่ยก็มาก่อวีรเกียนวีรกรรมอีกในเกมที่ซันเดอร์แลนด์บุกไปเยือนนอริชซิตี้เมื่อวันที่ 12 มีนาคมปี 2023 วันนั้นไอ้ลุคโอเนียนเขาลงเล่นเป็นตัวจริงในตำแหน่งแบ็กซ้ายซึ่งระหว่างเกมเนี่ยมันก็มีจังหวะที่เขาไปมีเรื่องทำท่าว่าจะล่อกันกับยาคอบโซเลนเซนผู้เล่นของนอริชซิตี้แต่จู่ๆจากจังหวะฮึดฮัดจะฟัดกันไอ้ลุคโอเนียนครับทะลึ่งยื่นหน้าเข้าไปจุ๊บปากใส่โซเลนเซนแบบไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยทำให้ฝั่งโซเลนเซนทั้งออกอาการตกใจตื่นตะลึงและไม่พอใจสุดท้ายก็แยกย้ายกันไป แล้วเกมนั้นจบลงด้วยซันเดอร์แลนด์ของไอ้ลูกโอเนียนเนี่ยบุกไปชนะนอริชซิตี้ 1-0 สองเหตุการณ์สุดเกรียนของลูกโอเนียนเนี่ยทำให้เขากลายเป็นกระแสเป็นไวรัลและทำให้สื่อหลายสำนักทั้งไทยและต่างประเทศต้องหยิบยกประเด็นนี้มาพูดถึงเป็นสีสันกันอย่างสนุกสนานซึ่งจริงๆเนี่ยถ้าเอาตามฝีเท้าลูกโอเนียนเนี่ยก็ได้รับการยอมรับจากแฟนๆซันเดอร์แลนด์ว่าคือมันก็เป็นนักเตะที่ฝีเท้าดีในระดับหนึ่งแต่กลายเป็นว่าตอนนี้มันมามีชื่อเสียงจากวีรกรรมวีรเกียนที่มันดูจะโดดเด่นเกินฝีเท้าไปซะแล้วซึ่งไม่ช้าไม่นานนี่เราอาจจะได้เห็นไอ้ลุคโอเนียนเนี่ยมันขึ้นมาสร้างวีรเกรียนสุดป่วนในพรีเมียร์ลีกก็เป็นได้นะครับ นี่เป็นเรื่องของการทำทุกอย่างเพื่อให้คู่ต่อสู้เสียเหลี่ยมตัวเองนะฮะของลุคโอเนียน เหตุการณ์ต่อมานะครับที่ถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้โลกต้องตะลึงมันเกิดขึ้นในศึกแอร์ดิวิซีหรือว่าฟุตบอลลีกสูงสุดของประเทศเนเธอร์แลนด์หรือว่าฮอลแลนด์หรือว่าฮอลันดานะฮะมันเป็นเกมที่ FC ทเวนเต้เปิดบ้านเจอกับเฟเยนูร์ดแล้วก็เสมอกันไป 1-1 เมื่อวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2566 นี่เอง จังหวะนั้นเนี่ยมันเป็นจังหวะที่เวอร์จิลมิสยานนักเตะของทเวนเต้ได้บอลตะลุยขึ้นมาทางฝั่งซ้ายจัสตินบิโลซึ่งเป็นผู้รักษาประตูของเฟเยนูร์ดเห็นท่าไม่ดีครับก็ออกมาเป็น sweeper ตัวสุดท้ายเพราะกองหลังเนี่ยมันลอยหลังมันหลุดมันโดนโต้มา บิโลเนี่ยก็เลยต้องออกมาเล่นนอกกรอบเขตโทษออกมาสไลด์ตัดบอลของเฟอร์กิลมิสยานได้สำเร็จบอลก็ออกข้างกลายเป็นลูก 19 นาฬิกาลูกทุ่มฮะลูก 19 นาฬิกาก็คือลูกทุ่มนั่นเองแล้วปรากฏว่าทางด้านของมิสยาเนี่ยมันก็เห็นว่าบิโลเนี่ยออกมาไกลเกินปากประตูตัวเองก็เลยจะเอาบอลมาทุ่มเร็วเพื่อฉวยโอกาสในการทำประตูพอบิโลเห็นเข้าเนี่ยก็เฮ้ยเห็นท่าไม่ดีทำไงดีว่ากูไปเห็นบอลอยู่ข้างสนามอีกลูกหนึ่งมันก็เลยโยนบอลที่อยู่ข้างสนามอีกลูกหนึ่งเนี่ยเข้าไปในสนามอย่างรวดเร็วเพื่อให้กรรมการเป่าหยุดเกมและกันไม่ให้เวอร์กิลมิสยานั้นเล่นเร็วได้ซึ่งการกระทำดังกล่าวต้องบอกได้เลยว่าแม่งคิดได้ไงวะ genius อัจฉริยะแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้อย่างยอดเยี่ยม แต่โอ้โหแบบนี้เนี่ยต้องบอกได้เลยว่ามึงเป็นคนที่แบบว่ามึงสุดเกินไป โหแต่การกระทำแบบนี้เนี่ยอาจจะถูกใจฝั่งตัวเองแต่ไม่ถูกใจฝั่งตรงข้ามแน่นอนเพราะเขาเสียโอกาสทองในการจะบุกไปทำประตู เฟอร์กิลมิซิยานซึ่งเป็นผู้เล่นที่กำลังจะทุ่มและเสียผลประโยชน์เนี่ยก็ถึงกับเดือดดาลปาบอลใส่จัสตินเบโลเลยนะที่ไปตัดสินใจเล่นช็อตแบบนี้ เนื่องจากตามกฎมันก็ระบุว่ามันจะมีบอลแค่ลูกเดียวเท่านั้นอยู่ในสนาม ถ้าเกิดมีบอล2ลูกเข้ามาในสนามกรรมการต้องเป่าหยุดเกม แล้วก็เอาบอลอีกลูกนึงเนี่ยออกไปจากสนามก่อนช็อตนี้เนี่ยจัสตินเบโลโดนใบเหลืองไปแต่ก็โคตรคุ้มแลกกับการไม่เสียประตูช็อตนั้นอย่างไรก็ตามสุดท้ายเนี่ยเฟยนูร์ดก็โดนกำตามทันทเวนเต้ก็ตีเสมอได้สำเร็จสุดท้ายเกมนั้นก็จบด้วยการเสมอกันไป1-1อยู่ดีแต่ช็อตนี้ของจัสตินเบโลเนี่ย ก็ถือว่าเป็นช็อตที่ทำให้ผู้เล่นกรรมการทุกคนได้เรียนรู้ว่าโอ้โหโลกนี้มันมีวิธีการแบบนี้ด้วยเว้ยต่อไปเราต้องระวังไอ้พฤติกรรมหรือว่าการเล่นแท็กติกเทคนิคแบบนี้ให้ดีเหมือนกันนะครับมาต่อกันที่เรื่องราวของอดีตตำนานผู้ตกอับของทีมชาติบราซิลอย่างโรนัลดินโญ่นะฮะเหตุการณ์นี้เนี่ยไม่รู้ว่าตั้งใจหรือว่าไม่ได้ตั้งใจแต่สุดท้ายมันกลายเป็นเหลี่ยมที่พูดถึงกันอย่างมากในหมู่นักวิพากษ์วิจารณ์ของวงการลูกหนังมันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโดยนักเตะคนดังอย่างโรนัลดินโญ่ซึ่งก่อนหน้านี้เขาก็เคยสร้างความฮือฮาด้วยการลักไก่ยิงฟรีคิกใส่เดวิดซีแมนในฟุตบอลโลก 2002 มาแล้ว ในช่วงปลายอาชีพค้าแข้งเนี่ยโรนัลดินโญ่เนี่ยแกก็ยังเป็นเสือซ่อนเล็บนะครับในช่วงนั้นเนี่ยเขาย้ายกลับไปค้าแข้งในบ้านเกิดกับทีมที่ชื่อว่าแอตเลติโกมิเนโรในปี 2013 แล้วก็มันมีเกมลีกนัดหนึ่งที่ทีมของเขาจะไปเจอกับเซาเปาโลยอดทีมแห่งลีกบราซิล แล้วก็มันมีจังหวะหนึ่งฮะที่ผู้เล่นของแอตเลติโกมิเนโรเนี่ยกำลังจะเตรียมทุ่มบอลจากด้านข้างสนามฝั่งขวาซึ่งมันก็อยู่ห่างจากบริเวณกรอบเขตโทษของเซาเปาโลไปไม่ไกลมากมายนัก เวลานั้นเองเนี่ยขณะที่เพื่อนร่วมทีมเตรียมจะทุ่มบอลเข้ามาโรนัลดินโญ่ทำตีเนียนครับไปขอน้ำดื่มจากโรเจริโอเซนี่ซึ่งเป็นผู้รักษาประตูของเซาเปาโลแล้วเป็นเพื่อนร่วมทีมชาติบราซิลแล้วมีความสนิทสนมกันพอสมควรไอเซนี่ก็ใจดีนะครับเห็นว่าเป็นเพื่อนเป็นฝูงก็ยื่นกระบอกน้ำให้กับโรนัลดินโญ่ดื่มโรนัลดินโญ่ก็เอาน้ำไปดื่มตามปกติอัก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 ดื่มเข้าไปดูเหมือนว่าน่าจะไม่มีอะไรผิดปกติแต่ฉับพลันทันใดนั่นเองไอผู้เล่นของแอตเลติโกมิเนโรมันก็ทะลึ่งทุ่มบอลเข้ามาในจังหวะที่โรนัลดินโญ่เพิ่งจะกินน้ำเสร็จโรเจริโอเซนี่เพิ่งจะโยนขวดน้ำเอาไปเก็บไว้นะฮะแล้วตอนนั้นเนี่ยโรนัลดินโญ่ก็ไปเอาบอลที่เพื่อนทุ่มมาให้แล้วก็ตบเข้าในจ่ายเข้ากลางให้เพื่อนร่วมทีมอีกคนนึงเนี่ยเข้ามาซัดบอลเข้าไปตรงตาข่ายโอ้โห ลูกนี้เนี่ยมันก็เลยกลายเป็นไวรัลขึ้นมานะครับว่าแบบนี้ก็ได้หรือจังหวะนี้ไม่ผิดกติกาแต่อย่างใดเพราะกฎมันบอกว่าลูกทุ่มจากด้านข้างมันไม่มีการล้ำหน้าอยู่แล้วซึ่งโรนัลดินโญ่และไอ้ผู้เล่นของอาร์เลติโกมิเนโรไอ้ตัวที่เป็นคนทุ่มเนี่ยมันก็ใช้ช่องว่างของกฎนี้เนี่ยโอ้โหเราทำแนบเนียนดีมากโรเจริโอเซนี่นี่เซ็งเลยครับเหมือนกับเสียเหลี่ยมให้กับเพื่อนอย่างโรนัลดินโญ่ไปอย่างเจ็บแสบโอ้โห บอกได้เลยว่าจังหวะนี้เนี่ย แหม ทำไปได้
Okay. Yeah.
จังหวะต่อมาเนี่ยเป็นจังหวะสุดตื่นตะลึงพึงเพลิดที่เกิดขึ้นในฟุตบอลพรีเมียร์ลีกหลังจากที่เทียรี่อองลีนะครับได้หลอกยิงฟรีคิกเร็วใส่เชลซี เรื่องนี้ต้องย้อนกลับไป 10-20 ปีที่แล้วในช่วงนั้นเนี่ยโลกของฟุตบอลมันยังไม่ได้เข้มงวดเรื่องของแท็กติกกันมากนักการแข่งขันในยุคสมัยนั้นเนี่ยมันยังไม่เน้นในเรื่องของการต้องมาเน้นแท็กติกหรือว่ามา stick กับกฎกติกามากมายเท่ากับสมัยนี้นะครับแล้วมันก็เลยเกิดช่องว่างให้ผู้เล่นที่มีปฏิภาณไหวพริบดีบางคนเล่นกับช่องโหว่ของกฎการแข่งขันได้หนึ่งในเรื่องที่มักจะลักไก่กันก็คือการยิงประตูเร็วจากลูกฟรีคิกแบบไม่ทันตั้งตัวเพราะว่าทั้งกำแพงทั้งผู้รักษาประตูฝั่งตรงข้ามเนี่ยมันยังไม่ได้เตรียมการที่จะรับมือบางทีประตูยังสั่งกำแพงอยู่เลยกำแพงยังขยับกันอยู่เลยปรากฏพวกลักไก่ยิงไปแล้วซึ่งในกติกามันก็ไม่ผิดซะด้วยเพราะเหมือนว่ามันเป็นจังหวะที่ผู้ตัดสินสามารถปล่อยให้มันเล่นได้แล้วนะฮะซึ่งตามกฎกติกาของฟุตบอลสากลทั่วโลกเนี่ยถ้ากรรมการมีการเป่าฟาวล์ชี้ไปตรงไหนผู้เล่นที่ได้ฟาวล์เนี่ยสามารถเอาบอลมาตั้งให้นิ่งตรงจุดนั้นแล้วเล่นเร็วต่อได้เลยโดยไม่ต้องรอเสียงนกหวีดนี่แหละฮะมันเลยทำให้มันเกิดจังหวะลักไก่ขึ้นหลายๆครั้ง ซึ่งต้องขอย้ำว่าบอลต้องอยู่ตรงจุดนั้นและนิ่งจริงๆเว้นแต่กรรมการเนี่ยจะชูมือให้รอสัญญาณแบบนี้นะฮะเพราะต้องการจะให้ใบเหลืองหรือใบแดงกับฝั่งตรงข้ามนะฮะคราวนี้เมื่อถ้ากรรมการไม่ส่งสัญญาณว่าให้รอเนี่ยพวกผู้เล่นที่ปฏิภาณไหวพริบดีหรือว่าจอมยิงฟรีคิกทั้งหลายก็มันจะใช้ช่องว่างของกติกาตรงนี้นะฮะลักไก่ยิงนั่นเองเพราะว่าไอ้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็ยังไม่ทันตั้งตัวตั้งกำแพงกันอยู่ไอ้ประตูก็ไปยืนเฮ้ยทางนี้ขยับนี่ขยับนี่ปรากฏมึงยืนขวากูยิงไปทางซ้ายซึ่งประตูแม่งก็โล่งๆอยู่ก็เสร็จสิครับแล้วเหตุการณ์เนี่ยมันก็ดันทะลึ่งเกิดขึ้นในฟุตบอลพรีเมียร์ลีกแล้วเกิดขึ้นโดยผู้เล่นระดับชั้นนำของลีกในเวลานั้นอย่างเทียรี่อองลีที่เคยยิงใส่เชลซีเมื่อปี 2004 หรือไลอันกิกส์ก็เคยยิงใส่ลิวในปี 2007 ปัจจุบันนี้เนี่ยนะฮะเราไม่ค่อยจะเห็นการยิงฟรีคิกเร็วแบบนี้อีกแล้ว เป็นเพราะนักเตะและโค้ชทั่วโลกเนี่ยเขาก็เรียนรู้จากอองลีและก็ไลอันกิกส์เนี่ยแหละนะฮะทุกวันนี้เนี่ยไอ้จังหวะลักไก่แบบนี้ยากเพราะคู่ต่อสู้มันก็จะมากันมีการมาขวางมีการตั้งกำแพงที่เร็วขึ้นซับซ้อนขึ้นเราจะเห็นว่าในการเล่นฟุตบอลสมัยใหม่เนี่ยฝั่งที่เสียฟรีคิกบางทีเนี่ยกำแพงเขาจะซ้อนด้วยผู้เล่นคนหนึ่งที่ไปนอนขวางเอาไว้สมัยก่อนไม่มีนะฮะเพิ่งมามีในยุคหลังๆเพราะฟุตบอลทุกวันเนี่ยมันละเอียดมากขึ้นสมัยก่อนเนี่ยมันจะมีผู้เล่นพวกบราซิลนี่แหละนะฮะโดยเฉพาะเนี่ยโรนัลดินโญ่ริวัลโดไอ้พวกจอมแม่นฉมังอ่ะมันจะชอบหลอกยิงฟรีคิกคือมันจะรู้ว่าเวลายิงฟรีคิกอ่ะคู่แข่งกำแพงเนี่ยมันก็คิดว่าจะต้องยิงโด่งมันจะกระโดดไอ้พวกเนี้ยมันก็เลยยิงเลียดลอดกำแพงที่กระโดดนั่นแหละตอนหลังเนี่ย ทางโค้ชทีมต่างๆเขาเลยต้องมาใส่รายละเอียดด้วยการให้มีคนหนึ่งเนี่ยไปนอนขวางกำแพงไว้เห็นไหมฮะว่าฟุตบอลสมัยใหม่เนี่ยมันละเอียดมากขึ้นมันซับซ้อนมากขึ้นเราก็เลยจะไม่ค่อยเห็นจังหวะลักไก่แบบนี้เกิดขึ้นอีกนั่นเองครับเรื่องต่อมาเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นไม่นานเป็นเหลี่ยมเล็กๆนะฮะของอเลฮันโดกานาโชดาวรุ่งของ Manchester United ไอ้หนูตาวิเศษเห็นนะอันนี้นะฮะมุกของท่านเลวัตนะครับเหตุการณ์นี้ย้อนกลับไปในเกมที่ Manchester United คว้าชัยในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาล 2023 ถึง 2024 ในนัดที่เปิดบ้านชนะ FC โคเปนเฮเกนไป1-0 วันนั้นเล่นกันที่สนามโอลด์แทฟฟอร์ดแล้วเกมนั้นเนี่ยแมนยูเสียจุดโทษให้กับโคเปนเฮเกนในช่วงท้ายเกมเพราะว่าสกอตแม็กโทมิเนไปยกขาสูงเตะใส่โมฮัมเหม็ดเอลยูนุซี่ทำให้ปีศาจแดงเสียจุดโทษกรรมการเป่าให้โคเปนเฮเกนได้จุดโทษแล้วก็เป็นจอร์แดนลาสันลูกชายของเฮนริกลาสันอดีตกองหน้าคนดังของทีมชาติสวีเดนที่เคยมาเล่นกับแมนยูด้วยเนี่ยนะฮะเป็นผู้รับหน้าที่สังหารแต่ยิงไปติดเซฟอังเดรโอนาน่าที่พุ่งถูกทางช่วยให้แมนยูนั้นไม่เสียประตูและสุดท้ายเกมนั้นเนี่ยแมนยูชนะไป1-0แต่ถ้าไปดูในรายละเอียดเบื้องหลังของการยิงจุดโทษพลาดของลาสั้นอาจจะเป็นเพราะว่ามันเป็นจังหวะที่กานาโชเนี่ยใช้ช่วงที่คนอื่นกำลังไม่สนใจก่อนยิงจุดโทษเนี่ยเถียงกับกรรมการพวกโคเปนเฮเกนเนี่ยก็เตรียมจะตั้งสมาธิว่าใครจะยิงโอเคเดี๋ยวจะดูว่าจะยิงแบบไหนอย่างไรไอ้กานาโชก็เลยอาศัยจังหวะนั่นแหละเอาปลายสตั๊ดไปจิ้มจึ๊กจึ๊กจึ๊กเข้าตรงบริเวณไอ้จุดยิงจุดโทษเนี่ยนะฮะไปขุดหลุมตรงนั้นเนี่ยให้บอลมันไม่สามารถตั้งแล้วเรียบได้ซึ่งมันอาจจะมีส่วนที่ทำให้ลาสันเนี่ยยิงจุดโทษได้แบบไม่เต็ม 100% แล้วไปติดเซฟโอนาน่าก็เป็นได้นะฮะ ไม่รู้ว่ามันเกี่ยวกันหรือเปล่าแต่สุดท้ายเนี่ยเทคโนโลยีโลกยุคใหม่ ทุกจังหวะที่คุณทำอะไรยิ่งคุณอยู่ในสนามฟุตบอลเนี่ยโอ้โหบอลระดับถ่ายทอดสดไปทั่วโลกทุกคนเห็นนะฮะอาจจะไม่เห็นตรงนั้นแต่ว่าอาจจะมาเห็นกันภายหลังแล้วพอหลังจบเกมแล้วไอ้คลิปนี้มันเป็นไวรัลออกไปเนี่ยแฟนๆของ Manchester United ก็ออกมาชื่นชมไอ้หนูกานาโชกันยกใหญ่บางคนถึงขั้นเล่นมุกว่าจะสร้างอนุสาวรีย์ให้เลยนะฮะโดยบรรดาพี่ๆเหล่านี้เนี่ยนะมีพี่คนหนึ่งเขาก็พิมพ์บอกว่าไอ้หนู มึงอยากได้รูปปั้นไปวางไว้ตรงไหนบอกมาเลยเดี๋ยวกูสร้างเอาไปวางไว้ให้แหมมึงทำดีจังหวะเดียวจะสร้างรูปปั้นให้เลยเหรอโอ้ไอจังหวะอื่นกูเห็นงุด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 ก้มหน้าก้มตาเลี้ยงยิงติดยิงติดนะครับโอ้ถ้าดูจากฟอร์มโดยรวมเนี่ยมึงไม่น่ามีอนุสาวรีย์อ่ะมึงน่าจะมากินก๋วยเตี๋ยวเรือที่อนุสาวรีย์ชัยบ้านกูจะดีกว่านะฮะ อ่ะมาต่อที่เรื่องสุดท้ายเป็นเรื่องราวของนักเตะที่แม่งโคตรถึกระบึกบึนเป็นนักฟุตบอลที่มีรูปร่างประดุจนักรักบี้ผมกำลังพูดถึงอาดาม่าตาโอเล่ปีกผิวสีของฟูแล่มที่เคยโด่งดังกับวูฟแฮมตันไอ้ตัวนี้นี่เป็นเด็กฝึกจากลามาเซียของบาร์เซโลนามาก่อนนะ มันเป็นนักเตะที่โอ้โห แม่งน่าจะเข้าฟิตเนสบ่อยมากร่างกายกำยำล้ำเลิศกล้ามเนื้อก่อเกิดทุกแห่งหนแข็งแรงทรหดอดทนว่องไวไม่ย่นและย่อใครฮึมเออฮึมฮึมฮึมเพราะว่ามันเล่นกีฬากีฬาเป็นยาวิเศษห้าให้ห้าให้นอกจากแก้กองกิเลสทำตนให้เป็นคนแล้วเนี่ยผลของการฝึกตนเล่นกีฬาสากลอย่างฟุตบอลเนี่ยตะละล่ามันก็เลยทำให้โอ้โหมันแม่งเป็นมนุษย์ที่แบบว่า แม่งบึกบึนแข็งแรงนะฮะพูดถึงอาดาม่าตาโอเร่เนี่ยหลายคนรู้อยู่แล้วว่ามันเป็นปีกที่มีความเร็วจัดจ้านรูปร่างใหญ่โตชนิดที่แม่งมีแต่ลิฟต์ที่เอามันลงนะครับบางทีลิฟต์แม่งก็เอามันไม่ลงเพราะแม่งทะลึ่งกดขึ้นไปอีก2ชั้นนะฮะแต่เขาเป็นนักเตะที่อย่างที่ผมบอกไปเขาเป็นคนที่ speed ต้นจัดจ้านนะฮะโอ้โหเป็นคนที่แม่งความเร็วเนี่ยเป็นเลิศแม่งยังเป็นนักเตะที่ทักษะดีเลี้ยงกินตัวได้แม้ว่าบรรดานักเตะกองหลังในพรีเมียร์ลีกทั้งหลายจะพยายามร้องเพลงพี่ปั๊บโปเตโต้ว่าไม่ให้เธอไป แต่ก็เอามันไม่ลงนะครับมันก็ยังงุดงุดงุดไปของมันจนได้อาดาม่าเตาเล่เนี่ยแต่ข้อเสียมันอย่างเดียวก็คือมันเลี้ยงดีกระชากได้แต่แม่งจ่ายบอลไม่แม่นยิงไม่ค่อยคมถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยมันไปไกลกว่านี้แล้วแม่งไม่มานั่งเป็นสำรองอยู่ที่ฟูลแลมหรอกฤดูกาลที่พีคที่สุดเนี่ยของอาดาม่าตาเล่น่าจะเป็นฤดูกาล 2019 ถึง 2020 ฤดูกาลนั้นเนี่ยโอ้โหมันทรงพลังแบบเฟอร์รารี่ที่ไม่เคยคิดเบรกนะฮะตอนนั้นเนี่ยมันอยู่กับวูฟแฮมตันเลี้ยงแหวกผู้เล่นฝั่งตรงข้าม 4-5 คนชนิดที่แม่งไม่มีใครเอาอยู่ บุกตะลุยแบบว่าเหมือน running back ในอเมริกันฟุตบอลเลยแม่งใครขวางเนี่ยแม่งล้มระเนระนาดในฤดูกาลนั้นเนี่ยผลงานมันยอดเยี่ยมยิงไปได้6ประตู12แอสซิสต์นะฮะดังนั้นบรรดากองหลังที่จะรับมือกับอาดาม่าตาโอเล่เนี่ยแม่งก็เลยจะต้องมีกลยุทธ์ต่างๆนะครับทั้งดึงแขนดึงเสื้อดึงกางเกงเตะตัดขาเตะตัดขาบางทีก็มันไม่ลงนะกระแทกนะไม่ลงเยอะมันหนาเตะตัดขามันก็ไปต่อดึงมันก็ไม่ได้เพราะอะไรรู้ไหมแม่งมันมีแท็กติกอยู่อย่างหนึ่งที่มันทำให้คู่ต่อสู้ดึงมันยังไงคว้ามันยังไงก็เอามันไม่อยู่เพราะว่ามันเนี่ยเอาน้ำมันเนี่ยนะเอา baby oil เนี่ยไม่ใช่น้ำมันหมูไม่ใช่น้ำมันพืชนะไม่บ้าใครจะไปทานะฮะ แม่งเอาน้ำมันเว้ยเอา baby oil อ่ะแม่งทาตัวนะฮะมันเอา baby oil ทาตัวทำให้ตัวมันเนี่ยมันเลื่อมเลยใครสังเกตเห็นเลยอาดาม่าเตาเล่เวลาลงเล่นเนี่ย ตัวแม่งมันแผลบเลยนั่นแหละฮะอาดาม่าเตาเล่เนี่ยมันยอมรับให้สัมภาษณ์เลยว่าโอ้ยคู่แข่งมักจะพยายามมาคว้าแขนผมมันดึงไหล่ผมเพื่อจะฉุดไม่ให้ผมไปไม่ให้กูไป แต่ผมก็หาทางจัดการกับเรื่องนี้ผมก็เลยเอาน้ำมันมาทาตัวคราวนี้ล่ะพวกมันก็จับผมไม่อยู่เกมแรกที่ผมใช้วิธีการนี้มันก็ตลกมากนักเตะหลายคนพยายามจะคว้าแขนผมแต่ทำไม่ได้เลยเพราะว่ามันลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดพวกมันก็เลยตะโกนถามผมว่าเฮ้ยมันอะไรกันวะเนี่ยมึงทำอะไรมาผมก็ทำเป็นตีมือบอกกูไม่รู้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 โอ้โห แค่นี้แหละครับพวกมันก็เอาผมไม่อยู่แล้ว นั่นก็คือบทสัมภาษณ์ของอาดาม่าตาเล่หรือเปล่าวะนะฮะนั่นแหละฮะมันคือเคล็ดลับสุดว้าวจากสตาฟของวูฟแฮมตันที่ทำให้อาดาม่าตาเล่เป็นปีกที่หาตัวจับยากแม่งจับยากจริงจับไม่อยู่แม่งลื่นลื่นจับแม่งลื่นแป๊ดลื่นแป๊ดเลยแม่งทาน้ำมันทั้งตัวจริงๆเนี่ยเสียดายที่อาดาม่าตาเล่ไม่รู้จักน้ำมันมวยนะถ้ามึงเอาน้ำมันมวยทานะแล้วคู่ต่อสู้จับมึงปุ๊บขยี้ตานะโอ้โหมึงได้2เด้งเลยไอ้ห่าแม่งขยี้ตาไปร้องอ้า แม่งคู่ต่อสู้ทรมานด้วยนะนี่ถ้ามึงรู้จักน้ำมันมวยเอาน้ำมันมวยไปทารับรอง2เด้งคู่ต่อสู้เจอ2เด้งและด้วยวิธีการเคล็ดลับแบบนี้นะฮะบวกกับทักษะที่ยอดเยี่ยมสปีดต้นอันจัดจ้านของเขาเนี่ยก็ทำให้นะฮะผลงานของเขานั้นแม่งร้อนจัดไฟลุกท่วมเลยผลงานโคตรดีเลยครับตาเล่เนี่ยผลงานมันดีจนถึงปี 2021 โดยเฉพาะในปี 2021 มีการเก็บสถิติของ CIES Football Observatory ซึ่งเป็นหน่วยงานวิเคราะห์สถิติทางฟุตบอลพบว่าผู้เล่นที่เลี้ยงบอลผ่านสำเร็จได้มากที่สุดใน 5 ลีกใหญ่ของยุโรปในปี 2021 ก็คืออาดามา ตาโอเล่ปีกขวาจอมล่ำบึกของวูฟแฮมตันนี่เอง คว้าแชมป์ไปครองด้วยสถิติโอกาสสำเร็จ 11.2 ครั้งในทุกๆ 100 นาที แต่หลังจากนั้นเนี่ยอาดามา ตาโอเล่ก็ฟอร์มตกลงไปก็เลยไม่ได้กลายเป็นตัวเลือกของวูฟสุดท้ายก็เลยต้องย้ายทีม โดยมีฟูแล่มเป็นทีมที่เซ้งเขาไปใช้งานต่อ แล้วฟูแล่มเนี่ยก็โพสต์เปิดตัวอาดามา ตาโอเล่ได้แบบโคตรครีเอทีฟโคตรความคิดสร้างสรรค์ด้วยการนะฮะไม่เปิดตัวว่ากูเซ็นอาดามา ตาโอเล่แต่โพสต์ใน โซเชียลมีเดียของสโมสรด้วยการนะฮะเอารูปขวดน้ำมัน baby oil เนี่ยนะฮะแล้วก็ถ่ายรูปแล้วก็โพสต์ใน Twitter Account ของสโมสรฟูแล่มนะฮะมีรูปขวด baby oil วางไว้บนเก้าอี้แฟนๆฟูแล่มก็รู้เลยอ๋อ นักบอลที่ทา baby oil แม่งมีอยู่คนเดียวมันก็คืออาดามา ตาโอเล่ผู้นี้นี่เองและนั่นก็คือเรื่องราวทั้งหมดทั้งมวลที่ผมเอามาเล่าสู่กันฟังใน Talk to Tone EP นี้กับเรื่องราวของรวมเล่ในการเล่นฟุตบอลรวมทริคต่างๆเล่เหลี่ยมทั้งหลายทริคในการเล่นแบบแปลกประหลาดเล่เหลี่ยมในการที่จะเอาชนะคะคานคู่ต่อสู้ชนิดที่ฝั่งตรงข้ามคาดไม่ถึงกับเรื่องราวที่ว่าไม่ได้ด้วยเล่ห์ก็เอาด้วยกล ไม่ได้ด้วยมนต์ก็เอาด้วยคาถาจำไว้นะครับถ้าไม่ได้เลี้ยงหมาเลี้ยงแมวนะครับ เป็นภาระดีนะฮะตักขี้ให้มันทุกวัน อาหารก็ต้องมีทั้งอาหารเม็ดอาหารเปียกชีวิตโคตรบันเทิงเลยครับตี 3 ตี 4ร้องแล้วแมวแมวแมวเลี้ยงแมวแบบผมสิครับ แล้วท่านจะมีความสุขแล้วมันเกี่ยวอะไรกับเรื่องฟุตบอลที่กูเล่าวะเนี่ย โทษทีผมทาสแมวครับผมรักแมวอยากให้ทุกท่านกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับคอนเทนต์นี้ด้วยและอยากให้ทุกท่าน รักแมวเหมือนผมด้วยนะครับความรักเป็นสิ่งที่ดี มีความรักให้กับทุกคนในโลกโลกมันจะสันติ มีความรักให้กับสรรพสัตว์ด้วยนะครับ ถ้าท่านไม่รักเขาก็อย่าไปทำร้ายเขา แค่นั้นแหละครับสวัสดีครับ